นี่มาอีกแล้วครับผมเซียนอามเมใส่นี่
แต้มสอง
ป๊าดรุ่นแขนครับรุ่นแขนตัวนี้ มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับนี่ครับผม มาแล้วหนึ่ง นี่นะครับ สับโอ้โห สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน วันนี้ ส่วนเซียนอาร์มไปครับว่าสิไป ตีเบ็ด ไปแก้แค้นเมื่อวานนี่ไปครับตำรวจครับ ตำรวจได้ไปเกือบ10ตัวผมได้ไป3ตัวแก้แค้นมื้อนี้ จะได้กัไปล่องเบิ่งครับว่าสิตามหาปลาช่อนไซโลนี่สิได้บ่ ไปครับผมลุยเลย ดูเซียนอาร์มทำไมครับเนี่ย เซียนอาร์มมัดเบ็ดครับผม ตีเกาะคางเหยื่อสดครับ เห็นนะครับ ลูกปัดก็บ่มีใส่ดอกครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ อยู่ป่ะครับ
ไม่ห้ำเนี่ย
ในมือผม ชอบล้นครับ
ครับ
<laughs> ไหวแล้ว
นั่นได้ผูกไม้แล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยว จะนำทำเช็ดเลยเดี๋ยวไปตีกันเลย
เฉียดหายครับ
โอ้ย มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับนี่ครับผม มาแล้วหนึ่งแต้ม ฟุบ นี่ครับผม ใส่สวยเลยครับ ครับผมเก็บแต้มครับ เขียดยังใช่เลยต่อครับผม โอเคครับ กระดีครับผม โอเคครับผมหนึ่งแต้มของเซียนอาร์มครับผม นี่ครับ โอ้แจ๋ว นี่มาอีกแล้วครับผมเซียนอาร์มเมใส่นี่
แต้มสองครับ
ป๊อดรุ่นแขนครับรุ่นแขนตัวนี้เซียนอาร์มท็อปจริงๆครับวันนี้ ระวังปักมือเด้อโอเคครับผมเซียนอาร์มเอาปลดปลา นี่เต็มปากเลยครับ วันผมมาตีผมก็ได้ย้อนกระดีนี่แหละครับ วันนี้เซียนอาร์มเอากระดีตีก่อนเลยวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตีกระดีเลยครับ ชิมให้
มือสั่นครับ
มือสั่นครับ
มีรอบ
ตั้งแต่ตีเวทมานี่แหละครับตัวใหญ่สุดแล้วของเซียนอาร์ม นี่มือสั่นโอ้ยสั่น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 โอ้ยมือสั่นเลยครับ โอ้ยยิ้มมันหวานหน่อยเซียนอาร์มหน่อย เยี่ยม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  โอ้ยมากู้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว อยู่ไหมเท่านั้นแหละครับ โอ้อยู่อยู่อยู่ นี่ครับผม ก็ไม่ใหญ่นะครับความงามเนี่ยครับผม โอ้แต้มสองครับ โอ้ตามเซียนอาร์มไปติดๆครับผมเซียนอาร์มเรียนก็ดี ผมเรียนเหยื่อสด ได้คนละสองตัวครับ กองทัพต้องเดินด้วยขา ไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม ไป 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 ครับผม กินก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ เสี่ยนามเป็นไง อร่อยไหม
แซ่บ
สุดยอดครับ ก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ อร่อยจริงๆ บ้านถนนหัก เดี๋ยวกินก่อนครับ ครับผม เซียนอาร์มก็สิกลับบ้านก่อนครับ เราไปหาทำงาน
ทำงานบ้านครับ
พ่อบ้านใจกล้า ร้อยเมียมาตีปลาครับ ไม่ได้ร้อยดอก เซียนอาร์มกับมานั่นแหละ นี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ เอาใส่ถุง ใส่ถุง จะได้กลับบ้านครับ เซียนอาร์มกลับบ้านกัน โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับกับเซียนอาร์ม ผมก็จะไปสู้ต่อครับ เพราะว่าผมยังไม่กลับหรอก ผมว่าจะตีไปเรื่อยๆครับ
ย้ำๆมาใหม่ครับ
ไป กัดแล้วครับ กัดแล้ว ป๊าด ไม่อยู่ ป๊าด ไม่อยู่ครับ เออ ตัว กัดแล้วครับ โอ้ กำลังเช็คสายอยู่นี่ นี่ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว นี่ครับ กว่าจะมาได้ครับ นี่ครับผม กว่าจะมาได้ครับ โอเคครับผม เก็บแต้ม แต้มที่ 4 ครับ แต้ม 3 ไม่ได้ถ่ายหรอก กัดตั้งหลายตัวครับ ครับ ฝรั่งตีกระดี่ครับผม ลอกเบ็ดตีกระดี่ครับ ไม่ เยี่ยม <laughs> ฝรั่งก็ชอบตกปลาครับ มาสนุกสนานครับผม ได้จักตัวไหมพี่ กัดหนึ่งไหม ยังไม่ได้ครับ นี่จะกลับแล้วใช่ไหมครับนี่ ไปแล้วครับ ครับ <laughs> กัดแล้วครับ กัดแล้ว ไม่อยู่อีก โอ้ย สวยแท้เนาะ โอ้ย กัดแล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว มาอีกแล้วครับ หนึ่งตัว ปึ๊บ โอ้ย กว่าจะได้ครับผม อันนี้ เต็มปาก กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว คายไปเท่านั้นละ ยัง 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 กึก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 แล้ว กอให้ตึงแล้วก็สับ โอ้โห ไม่อยู่ โอ้ แน่นอนอีหลีครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้ว จึ๋ง อยู่ครับ อยู่อีกแล้ว มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม ลงไปกัดเลย โอ้ ไซส์สวยครับตัวนี้ ยังพอมีไซส์ขึ้นมานิดนึงครับตัวนี้ ครับ ตัวงามอยู่ครับ กัดอีกแล้วครับ นั่นๆๆ โอ้ย ไม่อยู่ครับ โอ้ย หลุดอีกแล้ว อุ้ย ไม่ใช่หลุดหรอกครับ ไม่อยู่ครับ นั่น กาแตก สับปลาไม่อยู่จริงๆ เลยแหละ ก็กัดอยู่ตรงนี้ครับ กัดปลาน้อย ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สรุปแล้วว่าไซส์โลนี่บ่เห็นหรอกครับ เห็นแต่เกือบไซส์โลก็ของเซียนอามครับ ที่ว่าเห็นเกือบถึงโลละ ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านกันพุ้นละ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่ครับผมผลงานครับ ได้เก้าตัวครับผม ปลามากินตอนค่ำครับ ได้ถ่ายเรื่องไม่ถ่ายเรื่องนะครับ มันอยู่ตั้งกลางวันก็ร้อนนะ นี่แหละครับผมผลงาน พอได้กินครับ ต้มปลาครับ เฮ็ดง่ายๆครับผม พอเดียวๆ ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ ตกมาได้ก็มาเฮ็ดต้มกินครับบัดนี้ ไปครับ กินข้าวนำกันเด้อ ครับผม ต้มปลาครับ หามาแล้วก็มาต้มกิน จะได้กัน เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ